ปรากฏว่าตัวดาวก็อาจจะไปสร้างหนี้มาสักประมาณ3ล้านเหมือนกันนะคะคำถามแล้วสามารถยึดที่ดินที่เป็นที่ดินระหว่างสามีภรรยาเนี่ยได้ทั้งแปลงเลยหรือเปล่านะคะหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันต้องยึดได้หมดเลยนะคะตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา 1474 เนี่ยมันจะบัญญัติไว้ชัดเจน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดาวจะมาพูดในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการบังคับคดีในทรัพย์สินของคู่สมรสนะคะ สามารถทำได้หรือเปล่านะคะ แล้วจะต้องบังคับยังไง คลิปนี้ดาวจะมาให้คำตอบนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาดาวต้องขอให้เพื่อนเช่นเคย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาว และก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับต้นคลิปนะคะที่ดาวพูดไว้นะคะว่าการบังคับคดีหลายๆ คนอาจจะคงเคยได้ยินคำนี้นะคะว่าเป็นการยึดทรัพย์บังคับคดีเอากับทรัพย์สิน แล้วมันสามารถที่จะไปบังคับคดีหรือยึดทรัพย์เอากับทรัพย์สินของคู่สมรสได้ด้วยหรือเปล่านะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัวดาวเนี่ยนะคะ แต่งงานแล้วก็มีสามีแล้วก็มีทรัพย์สินขึ้นมาด้วยกันอยู่1แปลงค่ะอาจจะเป็นที่ดินบ้านมูลค่าสัก3ล้านบาท ปรากฏว่าตัวดาวก็อาจจะไปสร้างหนี้มาสักประมาณ3ล้านเหมือนกันนะคะคำถามแล้วสามารถยึดที่ดินที่เป็นที่ดินระหว่างสามีภรรยาเนี่ยได้ทั้งแปลงเลยหรือเปล่านะคะ หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันต้องยึดได้หมดเลยนะคะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา 1474 เนี่ยมันจะบัญญัติไว้ชัดเจนนะคะว่าถ้าเป็นทรัพย์สินที่หามาได้ระหว่างสามีภรรยาที่ได้มาในระหว่างเป็นสินสมรสเนี่ยก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่มีร่วมกัน คราวนี้พอมีร่วมกันเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งไปสร้างหนี้มาใช้คำนี้นะคะ คือตัวดาวเองสร้างหนี้คนเดียวเนี่ยแน่นอนว่าทรัพย์สินมันจะถูกบังคับ แต่ว่ามันจะเฉพาะหนี้ที่ดาวสร้างมา ซึ่งเมื่อกี้ดาวพูดว่าหนี้เป็น3ล้าน มันต้องมาดูที่ว่าทรัพย์สินนั้นเป็นทรัพย์สินที่หามาได้ระหว่างสามีหรือภริยาหรือไม่ ถ้ามันหามาได้ระหว่างสามีหรือภริยาเนี่ยแน่นอนว่ามันจะยึดได้แค่ในส่วนของดาวเท่านั้น เพราะว่าทรัพย์สินที่หามาได้อะระหว่างกันก็จริง แต่หนี้มันเป็นหนี้ของดาวคนเดียว ดังนั้นมันก็จะยึดได้แค่ในส่วนของดาว นั่นหมายถึงบ้าน3ล้านจะต้องถูกหารครึ่ง แล้วเจ้าหนี้ก็สามารถยึดได้แค่1.5 ล้านค่ะ เฉพาะส่วนของดาวเท่านั้น แต่ถ้าเป็นกรณีที่ทรัพย์สินที่ว่าเนี่ยร่วมกันและแล้วหนี้สินก็ร่วมกันอีก คือพูดง่ายๆว่าหนี้นั้นกู้มาเพื่อใช้ในครัวเรือนนะคะหนี้สินเกี่ยวกับการจัดการเกี่ยวกับบ้านหนี้สินที่เกี่ยวกับการยืมมาเพื่อที่จะซ่อมแซมบ้านหรือหนี้สินที่ยืมมาเพื่อที่มาจ่ายค่าเทอมค่าโน่นค่านี่ลูก แบบนี้ถือว่าเป็นหนี้สินที่แบบกู้มาเพื่อเอามาใช้ในครอบครัว ดังนั้นหนี้สินประเภทนี้ค่ะ เป็นหนี้สินที่ต่างฝ่ายต่างต้องมีส่วนรับผิดชอบ และแน่นอนว่าเราวกกลับไปตรงบ้าน3ล้านเมื่อกี้ต้องถูกยึดทั้งหลังนะคะ มันจะแตกต่างกันตรงนี้ละค่ะดังนั้นในส่วนของหนี้ก็ต้องดูเป็นเคสเคสไปว่ามันเป็นหนี้แบบไหนนะคะถ้าเป็นหนี้เฉพาะตัวก็ยึดได้แค่เฉพาะตัวแต่ถ้าเป็นหนี้รวมกันหนี้ครัวเรือนแม้ว่าจะเป็นชื่อของดาวยืมคนเดียวแต่เอามาใช้ในครัวเรือนเนี่ยก็สามารถที่จะยึดบ้านทั้งหลังได้เช่นกันนะคะตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาคดีแพ่งมาตรา 297 ค่ะกรณีที่ทรัพย์สินนั้นไม่ใช่ทรัพย์สินของดาวแต่มีชื่อดาวหรือหามาได้ระหว่างที่สมรสเนี่ยเราสามารถขอกันส่วนได้นะยกตัวอย่างเช่นตัวดาวอาจจะมีชื่อในที่ดินที่เป็นบ้านแปลงนี้แหละแต่ความเป็นจริงเป็นสามีหาซื้อมาหรือว่าครอบครัวสามีหาซื้อมาแล้วเอาชื่อดาวใส่ไว้แทนกรณีแบบนี้จะไม่สามารถยึดได้เพราะมันไม่ใช่ทรัพย์สินของดาวโดยแท้จริงนะคะตรงนี้นะคะเราต้องจ้างทนายขอกันส่วนหรือไม่ก็ขอขัดทรัพย์เข้าไปนะคะซึ่งเป็นกระบวนการตามกฎหมายนะคะสามารถปรึกษาทนายความในพื้นที่ของเราได้ถ้าหากว่าเราเจอกรณีหรือปัญหาแบบนี้นะคะดาวก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้เพื่อนๆคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยเมื่อได้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะถ้าอยากจะรู้คอมเมนต์ด้านล่างนะคะถ้าอยากจะปรึกษาก็โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนะคะจะมีน้องทนายเนียนทนายออมทนายเตยแล้วก็ตัวดาวรอให้คำปรึกษาอยู่แต่ดาวขออนุญาตมีค่าใช้จ่ายในการปรึกษานะคะท้ายนี้ดาวขอฝากเพจ Modern Law ของดาว Modern Law Academy และ Law Talk ของดาวไว้ด้วยนะคะคลิปนี้ดาวขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ